เคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมว่ากับผมแซดซีซีเฮดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารนะครับผม ก็ผมอัดเวลาเที่ยงคืนนะครับผมเที่ยงคืน3นะฮะก็คือเป็นวันอังคารนะครับผมก็ คลิปลงก็ตั้งแต่ตอนเช้านะครับผม มาวันนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมคือเป็นคลิปเปิดแพ็คนี้เลยนะครับผม แพ็คบาร์เซโลนานะครับผม Iconic มาเลยมาดูกันเลยครับผมว่ามีใครบ้างนะฮะ มาครับ มี300ทองครับผมวันนี้ผมมาจัด300ทอง กับแพ็คบาร์เซโลนานะครับผม มาครับก็จะมีแพทติกไคเวิร์ดนะครับผมตัวนี้อยากได้มากเลย ถ้าแต่เต็มนี่96นะครับผมถ้า boost นี่99เลยนะฮะ ตัวนี้ก็อยู่ใน list ตัวที่อยากได้นะครับผม ส่วนริวาโด ตัวนี้นี่ตัน97นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ boost แล้วนะฮะก็คือ ก่อนหน้านี้มาให้แลกนะครับผมตัวนั้นดีกว่านะฮะ แล้ว ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับ Iconic นะครับผม ที่ผมแบบนั้นนะครับผมที่ผมเห็นนะตรงนั้นไม่มีเลยนะครับผม หยอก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 นี่เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ นี่เลย ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ผม ก็นะ <laughs> เป็นไอดอลของผมเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ มี300ทองไม่รู้จะได้ไหมครับผมมา แพ็คแรกนะครับผมไปกันเลย อันนี้ มาครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับมาร้อยทองแรก ไม่ได้ครับผม รีวิวว่าจะไม่ได้แล้วนะเนี่ย <laughs> คือ300ทองอะไรมากนะครับผม ก็มาลองลุ้นเฉยๆว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะมาครับผม เดี๋ยวขอทำสูตรก่อน สูตรแบบ ยาวๆเลย ขอยันก่อนนะครับ อันนี้ <laughs> มาครับผม ครั้งที่2ไป ก็ยังไม่มานะฮะ โอ้โหใครเนี่ย <laughs> โอ้โหร้อยทองสุดท้ายนะครับผม คือถ้ามันจะออกมันก็ออกนะฮะแต่ผมคิดว่ามันไม่ออกหรอกเดี๋ยวขอเปิดสเกลหน่อย อย่างน้อยก็อยากให้มันมีแบบลุ้นบ้างนะครับผม นะเปิดสเกลหลอกไป1ทีครับผม สัก2ทีไหมโอเค2ที มาครับ นะร้อยทองสุดท้ายก็ไม่ได้หวังละตอนนี้ <laughs> คือถ้ามันมามันคงมาร้อยแรกแล้วแต่รอบนี้มันคงไม่มาหรอก ไอตัวเนี้ย ปกติเปิดร้อยทอง matchday นี่มักจะออกนะ คือ เวลาเขาเรียกว่าอะไร เวลาแบบ ดองทองมานานๆเนี่ยไม่ออกนะพอทอง matchday เล่นแบบจบปุ๊บมาเปิดเลยเนี่ยแม่งได้เฉย แต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้ออกหรือเปล่านะครับผม มาดูกันนะฮะ ครั้งสุดท้าย ถ้าออกนี่ผมดีใจลั่นบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> คือมันดึกแล้วไงผมพูดดังไม่ได้เลย มาครับผม ขออีกรอบหนึ่ง เราขอปิดเสียงก่อนนะฮะ นะครับปิดเสียง ฮันนี่ เฮ้ยกดผิดโอ้โหปีเก้จบแล้ว สุดที่ทำมา ไปครับผม อุ้ยโอ้ นึกว่าค้าง <laughs> โอเคสรุปคือไม่ได้นะผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามผมในคลิปใหม่ด้วยนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมวันนี้ มาแป๊บเดียวนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ